สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับ ROV วันนี้เรามาเล่น Wukong สาย offlane กัน มาครับ วันนี้เราเจอนักรบมังกรฮะอโปฮะแพนด้า ที่ว่าแรงใหญ่จะแทง แรงสู้ Wukong โอ้โหมาขอเคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep โอ้ยเอาเราอะเอาเรามาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับหลบไปก่อนหลบไปก่อนมันแรงแล้วเราอะโดนแน่เดี๋ยวรู้กันนี่หนุ่มไหนอยู่ไหนโอโอเคมาดิมามามาตามพี่มาน้องตามพี่มาโยกโยกรอรอต้นเกมเราเล่นลิงอย่าใจร้อนครับเราจะใจร้อนไม่ได้เราใจร้อนไม่ได้เราต้องรอของก่อนเราต้องใจเย็นใจเย็นรอของแป๊บตีตีคีบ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 ตีเบาต้นเกม <laughs> ตีขอปาล์มหน่อยนะครับตีมาสี่ร้อยอยู่เลยมาตีโอเค thank you ครับดาวกลางฮะมันจะกลับแล้วกลับเลนไปแล้วขอฮิวหน่อยครับตีฮะตีฮะเพนมาไม่ทันอ่ะขอโทษนะเพื่อนไงนมหลบมาครับหลังป้อมขอทุบคลีปก่อนเลยทุบตีตีตีโอเคเรียบร้อยอยู่ไหนนะในนี้เปล่าไม่อยู่ฮะดาร์กแน่เลยไปโอเคทุบอันติทุบตีตีโอ้ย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 โดดตันโดดตันหลบมาหลบมาจุโอเคได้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 โอเครอดครับโอเครอดอยู่รอดอยู่แต่เราไม่ได้ดาร์กว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเคลียร์คลิปแล้วเรากลับบ้านก่อนโอเค วาบวาบฮะวาบฮะมาเรากลับมาแล้วมาโอเคเราได้มาก่อนมาไปทุบทุบฟาร์มก่อนขอฟาร์มหน่อยครับขอตัวเล็กหน่อยโอเคเราออกรองเท้าตีเร็ววิ่งเร็วมาไม่ใช่ตีเร็วสิต้องวิ่งเร็วสิเอออะไรวะเนี่ย มีปัญหาเลยครับ เรามาช่วยแล้ว โอเค ฟาร์มอยู่กลางแพนด้าอยู่ล่างโอเค ไงเรามาขอ ทุบหน่อย ulti ทุบทุบ โอ้ยโดดตันโอ้ยโอเคคนนี้ไปแล้ว
Our Slayer Lane tower is under attack.
เคลียร์ creep เข้ากลางฮะ creep กลางกำลังชนละ โอเคแวนเอาเรื่องว่ะ โอ้โหแวนเอาเรื่องจัดเลย แวนเอาเรื่องจัดเลย ขอเคลียร์กลางครับขอร่ำรวยเงินทองโอเค สี่สี่บาทก็ ดาโอ้ดาเก็บเรียบ คลิปกลาง เพนเติมบนแล้วโอเค รอฮะ ฟาร์มรอฮะตีรอเพื่อความร่ำรวยโอ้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 ยเอาเอาเด้อเอาเอาโดดรอบหนึ่งทีเอาไงแล้วมาดิเอาไง เอาล่ะเอาล่ะโอเค รอรอดูดูโอเคไปแล้ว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  ขอตัวเล็กครับผมโอเค โอเคเริ่มแรงละเริ่มแรงละจังหวะนี้ ไงเราขอดาบคลิกก่อนเลยครับ รองเท้าเราเราต้องดาบคลิกก่อนเลยครับ ขอตีฮะตีตีตีแล้วก็ทุบทุบ โอ้ยเบาจังเลย โอ้ยโอเคเรียบร้อย อีกระจุกตัวเล็กโอเคตีตี ทุบตีตีโอเคเรียบร้อยเอา ได้อยู่ไหน ไหนเราเอาอ้อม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 หลังป้อมหลังป้อมมีแผนแล้วมีแผนแล้วโอเค รอฮะรอรออย่างใจจดใจจ่อแล้วก็หายตัวไปทุบอันติทุบตีโอเคป้อมยิงเรียบร้อยอย่ามาซ่าเพราะว่าข้าคือ Wukong โอเคกลับบ้านก่อนฮะ นี่นี่นี่มีมีป้อมมีป้อมมีมีมีมาแล้วมามาแล้วรอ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 หายตัวไปทุบอันติแต่ทุบอีกทีนึง flicker ทุบตามโอเคเรียบร้อยฮะโอเวเลสมาโอเคไม่ได้หรอกเนาะเจ้ามี skill แค่นี้ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก <laughs> นี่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 กลางมีกลางมี มาไอ้นมหายตัวทุบโอ้แข็งไปแล้วบ้าเอ้ยเราไม่ได้นัดกันไว้แบบนี้นี่ ผิดคิวอ่ะนายอ่ะนายผิดคิวอ่ะโอ้บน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  โอ้นักรบมังกรจะหลอยป้อมแล้ว นุ่มรอก่อนโอ้ไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไรโอเค ตีคิวก่อนเคคิวก่อนโอเค กลางต่อกลางต่อ กลางเลยฮะวิ่งกลางฮะ มากลางกลางโอเคแพนด้าทุบอันติโอ้หนีไปแล้วโอเคลบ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  flicker หลบออกมาโอเคได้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  อยู่ไหนไหนหมดโอเคมา เคลียร์บนก่อนเคลียร์บนก่อนบนกำลังชน เหมือนจะอยู่กลางอุ๊ยทันจิโร่ทันจิโร่ ดาบพิฆาตอสูร ข้าคืออสูร เจ้าจงมาปราบข้าทันจิโร่ อยู่ไหนอยู่ไหนโอเค น่าจะอยู่หลังป้อมกลางโอเค มา ขอตีป้อมก่อนครับทุบป้อมตีป้อมโอเคออกมาออกมาออกมา รุนแรงเกินโอเคเราเลื่อนโลแล้วกลับบ้านก่อนขออนุญาตวาร์ปนะครับ หากคุณผู้ชมดูจาก minimap ล่างนั้นคุณจะเห็นว่าความเศร้าของหมีบ้าพลังนั้นทำให้เลือดเขาลดไปเกือบครึ่งหลอดแล้วจังหวะนี้เราก็ตาม สิครับผมวันนี้โน้มไปไหนทุบไปหนึ่งทีตีไปหนึ่งดอกโอเคเรียบร้อย ต้องบอกได้ว่าอร่อยครับจังหวะนี้ มาครับต่อเนื่องขอฟาร์มหน่อยนะครับ อ่ะเปิดประเด็นทุบ แล้วก็ตีแล้วก็ทุบโอ้ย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 อย่าอย่ายัดมาอย่ามา โอเคได้ dark เรียบร้อย ขอเคลียร์ล่างหน่อยครับสวย ไม่เวฟตีโอเคเคลียร์เคลียร์โอเคเรียบร้อย ไปฮะแก๊งเดอะแก๊งมาแล้ว โอเคจังหวะนี้เพื่อนเปิดแล้วโอเคตามตามจัดหน่อยเพื่อนโอเคทุบตีไปหนึ่งดอกโอเคเรียบร้อยแตกฮะหนึ่งศพ มาลบก่อนลบไว้ลบก่อนออกมาออกมาออกมา รอฮะรอรอจังหวะเพนโดดเข้าไปแล้วยังไงเรา เหมือนจะแตกหมดฮะทีมเรา <laughs> ออกมาก่อนอย่านะหนูอย่าอย่านะอย่านะ เราไม่ไหวว่ะขอวาร์ปก่อนโอเคอ่าไล่มาต่อเนื่องเลยมา อยู่ไหนหมดอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอเคเรียบบูไปเรียบร้อยฮะ เออมันจะอยู่ล่างปะ โอเคแวนมาแวนมาแวนมา มาเดี๋ยวเรา เปิดให้ทุบอันตีตีตีโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตีไม่ลงตีไม่ลงโอเคทุบไปเรียบร้อยได้อยู่จังหวะนี้ ถ้าเกิดว่าไม่มีแวนละเราเรียบร้อยฮะเราแตกเรียบร้อยโอ้แวนโดนแวนโดนจับเรียบร้อยทุบตีตีโอเคเรียบร้อยมาอย่าอย่าทำแวนอย่าอย่าทำแวนมาทำเพื่อนเราทำไมทุบตีโอเคเรียบร้อย สวยครับเดี๋ยวเราไปเคลียร์กลางต่อโอเคไปไปครับไป let's go อ่ะอ่ะอ่ะมีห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 มี ไอ้ด้า ไอ้ด้าอยู่ไหน เหมือนด้าอยู่ขึ้นบนโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอากลางอยู่ทำเว็บไปเอากลางต่อ มาคลิปมาละตีกันเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปโอเค เหมือนจะได้กลางนะจังหวะนี้ เปิดหนึ่งเพื่อนเปิดหนึ่งครับ เราตีป้อมให้เองโอเคตีตีออกมาออกมาก่อนออกมาก่อนมาแล้วมาแล้วออกมาออกมาจับเรียบร้อยทุบไปหนึ่งทีตีไปหนึ่งดอกเรียบร้อยไปหนึ่งศพทุบไปหนึ่งดอกอีกทีอีกทีสัตว์ละชีพเพื่อชาติไปได้ไหมเพื่อนได้ไหมจังหวะนี้ โอ้ยเหมือนจะไม่ได้โอเคดับแดงมาละ ไปฮะ ต่อฮะ มา ขอ buff หน่อยก่อนนะครับ ผมขอ buff นะครับ โอเค ตี โอเค สวย เดี๋ยวเราไปทำเลนบน เขาน่าจะอยู่ล่างหมดอะตอนเนี้ย ล่าง ล่างสองกลางหนึ่งโอเค เราตีตีเคลียร์บนทำเลนบนทำ wave บน มา ไปฮะ เติมเพื่อนครับ แวน แวนเอาเรื่องวะเอาเรื่องเลย จังหวะนี้อ่ะครับ ดาบแดงมาแล้ว บนหนึ่งแล้วอยู่โอ้ยดาวโอ้หนีหนีหนีโอ้ก่อนโอเค flicker มา เกือบตายฮะ โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ มาเอา dark ต่อเอา dark ต่อ มาช่วยแล้วครับ โอเคเรียบร้อยทำ wave ล่างต่อฮะ มาทุบตีโอเค เออ แล้วเราก็ เราก็เราก็เราก็เหมือนมีมีจับแล้วเรียบร้อย โอเค ทุบไปหนึ่งทีตีเป็นดอกแตกไปสองศพฮะ จังหวะนี้ double kill ไป แล้วก็เป็นได้บอลโอเค เดี๋ยวเราทำ wave ล่างไป ทุบตีโอเค มาฮะ โอเค หมอทอนไปเก็บแพนด้าเรียบร้อย โอเค creep เข้าบ้านเรียบร้อยฮะ มาแล้วก็จับทั้งทีเราก็ตีบ้านไปหนึ่งดอก โอเค จบเรียบร้อยครับผม ก็ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามรับชมครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปต่อๆไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นตัวอะไร จะเป็นเลนไหน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า